สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
มากลั่นแกล้งให้ประเทศชาติไม่เดินหน้า ก็สอดคล้องมากับเรื่องของพรรคก้าวไกล จะยุบพรรคก้าวไกลอีกแล้ว พวกคุณไม่ได้บทเรียนอะไรเลยเหรอ ว่าทุกทีที่ยุบพรรคคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นสมัยก่อนไทยรักไทยอย่างเงี้ย เขากลับมาแข็งแรงกว่า งั้นไอ้เจตนาของคุณเพื่อจะยุบเขาเพื่อเขาอ่อนแอลงเนี่ยมันไม่จริงเลย ผมเชื่อนะมีผู้ใหญ่หลายคนในพรรคก้าวไกลเนี่ยคงบอกนะยุบเลย เพราะเดี๋ยวพรรคใหม่ก็เกิดขึ้นมา จะยุบเพื่อไม่อยากให้พิธามีอนาคตเหรอ ไม่ต้องเลยครับ นะ ให้รู้กันไว้เลยนะ คุณปัดพิธาออกไปเนี่ยก็มีคนมาแทน เมื่อคุณปัดธนาธรออกไปก็มีพิธามาแทนเดี๋ยวก็มีคนมาแทน แล้วผมก็พูดแล้วนะ ถ้าก้าวไกลคราวนี้โดนยุบนะมีการฟื้นก้าวไกลคราวหน้านะผมเองเนี่ย ยังต้องพิจารณาอย่างสูงเลยว่าจะไปจอยเขาดีไหมคงจะ พิจารณาและถูกใช้ให้ในวิธีทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่เป็นอาวุธของนักการเมือง อาวุธของทหารอาวุธของตำรวจหรืออาวุธของ พวกที่ อยากใช้ร้อยสิบสองขู่ให้คนไทยเชื่อ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมขออนุญาตมาอัปเดตนะครับแล้วก็รายงานข่าว ให้กับทุกท่านฟังเกี่ยวกับเดือนมิถุนายนนี้ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ประเทศไทยน่าจะเจอวิกฤต หนักที่สุด ทางการเมือง และแน่นอนครับพอมันวิกฤตทางการเมืองปุ๊บเนี่ยมันก็มากระทบ เศรษฐกิจ กระทบปากท้องประชาชน กระทบอนาคตของประเทศไทย เพราะในเดือนนี้นะครับมันจะมีสามคดีทางการเมืองคดีใหญ่เลย อันหนึ่งก็คือ พักงาน หรือต้องให้นายกเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายก เรื่องที่สองก็คือล้ม พรรคก้าวไกล อันที่สามก็คือเรื่องคุณทักษิณชินวัตร นะครับกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เรามาดูแต่ละคดีเลยนะว่ามันจะกระทบประเทศชาติอย่างไร เรื่องคุณเศรษฐาเนี่ยถ้าย้อนหลังกันนะ ก็โดนสวสี่สิบคนที่จริงๆแล้วหมดอำนาจแล้วนะ ตอนนี้ว่าที่อย่างเดียวนะ ได้นำเสนอให้ทางระบบยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ย ปลดคุณเศรษฐา ในการที่คุณเศรษฐาไปแต่งตั้ง รัฐมนตรีสำนักงานนายกรัฐมนตรี เขาบอกการแต่งตั้งอันเนี้ย เป็นการแต่งตั้งที่ผิดจรรยาบรรณ ไม่ได้ผิดกฎหมายการแต่งตั้งนะ แต่ผิดกฎหมายทางจรรยาบรรณ งั้นก็ควรใช้ศาลในพิจารณาว่าคุณเศรษฐาเนี่ย ไม่มีจรรยาบรรณพอที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ลองคิดดูสิครับ ชาวต่างชาตินักลงทุนความมั่นคงของประเทศชาติเองเนี่ย จะคิดยังไง นะครับกับวันนี้คุณเศรษฐายังเป็นนายกอยู่ แต่มีสว บอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีจรรยาบรรณ งั้นควรจะออกจากตำแหน่ง แต่เรื่องนี้ ด้วยความคิดส่วนตัวของผมนะผิดหรือถูกนี่ความคิดส่วนตัวของคุณผมนะ เพราะเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะจะบอกถ้านายกไม่มีจรรยาบรรณแล้วก็ไม่ควรจะเป็นนายกเนี่ย เพราะว่างั้นเราไม่มีนักการเมืองสักคนหนึ่งเลยก็แล้วกัน เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ยการแต่งตั้ง รองนายกคนนี้ไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรีคนนี้ มันไม่ผิดกฎหมายการแต่งตั้ง นะครับไม่ผิดกฎหมายการแต่งตั้ง แต่ก็จะหาเรื่องกันให้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะอำนาจเก่าเนี่ย หรืออำนาจเจ้าสัวหรืออำนาจคนที่คุมประเทศชาติเนี่ยอยากให้ นักการเมืองทุกคนรู้ ว่าเรื่องอะไรก็ได้เราเล่นคุณได้เพราะอะไรเพราะเราคุมระบบยุติธรรม เราคุมองค์กรอิสระกปภสคบ บบบบ้าบ้าบบเราคุมหมด งั้นเราจะอ้างคดีอะไรขึ้นมาก็ได้ เพื่อให้คุณรู้ ว่าเจ้านายคุณที่แท้จริงคือใคร เหมาะสมไหมครับ จำได้ไหมครับสมัยหนึ่งคุณสมัครสุนทรเวชนายกถูกปลดเพราะไปทำรายการ ทำกับข้าว คนนู้นคนนี้ก็โดนปลด ไม่ได้โดนปลดเพราะผลงานนะ โดนปลดเพราะเขาไปเหยียบตีนหรือไปทำอะไร ที่ให้อำนาจเก่า หรือเจ้าสัวเนี่ย ไม่พอใจ ก็มาใช้อาวุธ ระบบยุติธรรม แกล้ง ที่เราไม่ได้แกล้งคุณเศรษฐานะ แกล้งประชาชนเป็นล้านล้านคน ที่ลงมติให้เสียงกับพรรคเพื่อไทย เพื่อให้เขาเนี่ย ได้เลือกตัวแทนขึ้นมาเพื่อจะเป็นผู้บริหารประเทศ คือประเทศไทยวันนี้มันมีเรื่องเยอะมากเศรษฐกิจไม่ดี ยาเสพติดโสเพณี คนไทยไม่มีกินไม่มีแดก นะแต่เราก็ยังวนอยู่ในกะลาอันเนี้ยกบในกะลาเนี่ย ที่พอไม่พอใจอะไรอำนาจเก่าข้าราชการเจ้าสัว ก็ใช้อำนาจอาวุธยุติธรรมระบบยุติธรรม มากลั่นแกล้งให้ประเทศชาติไม่เดินหน้า ก็สอดคล้องมากับเรื่องของพรรคก้าวไกล จะยุบพรรคก้าวไกลอีกแล้ว พวกคุณไม่ได้บทเรียนอะไรเลยเหรอ ว่าทุกทีที่ยุบพรรคคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นสมัยก่อนไทยรักไทยอย่างเงี้ย เขากลับมาแข็งแรงกว่า งั้นไอ้เจตนาของคุณเพื่อจะยุบเขาเพื่อเขาอ่อนแอลงเนี่ยมันไม่จริงเลย ผมเชื่อนะมีผู้ใหญ่หลายคนในพรรคก้าวไกลเนี่ยคงบอกนะยุบเลย เพราะเดี๋ยวพรรคใหม่ก็เกิดขึ้นมา จะยุบเพื่อไม่อยากให้พิธามีอนาคตเหรอ ไม่ต้องเลยครับ นะ ให้รู้กันไว้เลยนะ คุณปัดพิธาออกไปเนี่ยก็มีคนมาแทน เมื่อคุณปัดธนาธรออกไปก็มีพิธามาแทนเดี๋ยวก็มีคนมาแทน แล้วผมก็พูดแล้วนะ ถ้าก้าวไกลคราวนี้โดนยุบนะมีการฟื้นก้าวไกลคราวหน้านะผมเองเนี่ย ยังต้องพิจารณาอย่างสูงเลยว่าจะไปจอยเขาดีไหมคงจะ แต่เรื่องนี้มาจากอะไร มันมาจากการที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งไม่ต้องพูดว่าก้าวไกลหรือใครนะ เสนอนโยบาย การปฏิรูปไม่ได้การล้มนะการปฏิรูป นะครับให้ หนึ่งร้อยสิบสอง ให้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย นะครับ ถูกพิจารณาและถูกใช้ให้ในวิธีทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่เป็นอาวุธของนักการเมือง อาวุธของทหารอาวุธของตำรวจหรืออาวุธของ พวกที่ อยากใช้หนึ่งร้อยสิบสองขู่ให้คนไทยเชื่อง ตกลงพรรคการเมืองเนี่ย ใครก็ได้เนี่ยเวลาหาเสียงเนี่ย ไม่มีสิทธิ์เสนอนโยบายเหรอ เพราะนี่คือแค่นี้นะเขาเสนอนโยบายไม่ได้หมายว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนะ แต่เขาเสนอนโยบายประชาชน สิบสี่ สิบห้า ล้านคน เห็นด้วยกับนโยบายนี้ก็เลยเลือกให้ก้าวไกล มาเป็นพรรคเบอร์หนึ่ง แต่ตอนนี้จะมาเล่นเขาอะไรเพราะกลัว กลัว กลัวก้าวไกล คุณกลัวใครเนี่ยนะคุณไปพิจารณาตัวเองก่อนว่าคุณไม่ควรจะปรับปรุงตัวเองเหรอ คุณไม่ควรจะหาวิธีทำงานใหม่เหรอไม่ใช่ใช้ไอ้กลยุทธ์ซ้ำซากเก่าแก่ มันไม่มีประเทศไหนในโลกนี้นะครับ ที่ผมเคยได้ยินมานะ ที่ยุบพรรคการเมืองกันเลย แต่ก็ขำดี ถึงคุณยุบไปนะเขาก็เกิดใหม่อยู่ดี มันไม่ make sense ไงและยิ่งทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะ คดีที่สามคือคดีคุณทักษิณอันนี้ก็คล้ายเคียงกันเอาร้อยสิบสองมาขู่คุณทักษิณ ขู่ว่าอะไรครับ เดี๋ยวโทนี่จะโดนนะ แล้วนี่โทนี่เขาทำอะไรไม่ทำอะไรเลย เขาไปสัมภาษณ์ กับสื่อเกาหลี นานมากแล้วนะ บอกว่าเขามีความ รู้สึก ว่าช่วงที่คุณยิ่งลักษณ์โดน ปฏิวัติเนี่ย มีคนในคณะ องคมนตรี มี อะไรนะ การสนับสนุนและเห็นด้วย เขาไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลยนะ แล้วเป็นความรู้สึกของเขาไปพูดอะไรไม่ได้เลยในประเทศนี้ ผมไม่เข้าใจว่าการที่คุณโทนี่พูดสิ่งนี้มันมากระทบในหลวงยังไงมันกระทบพระราชินียังไง ไม่เข้าใจ แล้วตามกฎหมายของหนึ่งร้อยสิบสองแล้วเนี่ย มันต้องเป็นคดีที่คุณด่าตรง พระเจ้าอยู่หัวพระราชินี Regent หรือคนในวังที่อยู่ในครอบครัว อันนั้นยังห่างๆเลยนะ คนก็จะมาอ้างกันว่า อันเนี้ยมันเป็นการที่คุณทักษิณด่า Regent ก็คือด่าคุณเปรม เขาไม่พูดชื่อคุณเปรมเลย เขาไม่พูดชื่อคุณเปรมเลยเขาบอกองค์เขาบอกเขามีความรู้สึกว่าคณะองคมนตรี นะครับงั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมาก มันไม่ได้เกี่ยวกับความยุติธรรมมันไม่ได้เกี่ยวกับ เสียงหรือความรู้สึกของประชาชนไทยหรอก ไม่เกี่ยวกับพวกอำนาจเก่า พวกเจ้าสัวที่ยังอยากกินแดก รวยให้คนไทยเจียมตัว อย่าหวังอะไรมาก เพราะถ้าคุณหวังอะไรมากอยากเป็นอะไรมากอยากเปลี่ยนประเทศชาติเนี่ยเรามีระบบศาล เรามีระบบองค์กรอิสระ เรามีระบบกฎหมาย ที่จะขู่คุณได้ตลอด วันนี้ผมฝากให้อำนาจเก่านะกับพวกเจ้าสัวกับพวกข้าราชการนะ มันถึงจุดหนึ่งครับที่ เหมือนกับ เด็กเลี้ยงแกะ คนเรามันเริ่มจางไปแล้วมันเบื่อ แต่คุณรู้ไหมทุกสิ่งที่คุณทำเนี่ย สุดท้ายแล้วมันทำร้ายกับใคร มันทำร้ายกับความมั่นคงของประเทศไทย เพราะที่สิ่งที่ทานทำเนี่ยมันทำให้คนที่จะมาลงทุน คนไทยเอง อย่างงู้อย่างเงี้ยมันเซ็งไปหมด เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่มี ที่จะยืนเลย เพราะเขาคุมระบบยุติธรรม ประเทศชาติเดินไม่ได้ครับ ถ้าระบบยุติธรรมยังอยู่ภายใต้นิ้ว ของกลุ่มบางกลุ่มที่จะหยิบออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ กลัวเขาก็สู้กับเขาสิ กลัวเขาก็หาอะไรดีกว่าเขาสิ ไม่ใช่ ถอยหลังทุกที แล้วก็ใช้ระบบห่วยๆแตกๆอย่างเงี้ย แต่ที่ผมขำที่สุดนะไกลสามคดีเนี่ย คือสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ที่ทำออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการเลยเพราะสมมติไปเศรษฐา ถูกพักงานหรือถูกหลุดขึ้นมา ก็ต้องมีการเลือกตั้งนายกใหม่ สุดท้ายแล้วก็มีแต่คุณอุ๊งอิ๊งคุณอนุทินคุณพีรพันธ์ ที่มีโอกาสได้เป็นนายกหรือคุณชัยเกษม คุณเศรษฐาออกคุณก็ต้องรับคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาสมมติไป หรือคุณต้องรับคุณอนุทินเข้ามา หรือคุณก็ต้องรับ คุณพีรพันธ์เข้ามา คุณพีรพันธ์เข้ามาประชาชนจะรับได้ไหมว่าบิ๊กตู่กลับมาคุม คุณอนุทินเองเนี่ยจากผมได้คุยกับท่านนะ เขาก็มีจิตใจที่อยากเป็นนายกในภาวะนี้เลยนะ อุ๊งอิ๊งล่ะพร้อมไหมเพราะถ้าคุณให้อุ๊งอิ๊งเป็นก็ยังต้องเดียวกับทักษิณอยู่ดี หรือช้อยที่สองก็คืออะไร คุณเศรษฐาหลุด ก็ต้องเลือกตั้งใหม่หมดเลย คุณยุบก้าวไกล พรรคที่ก้าวไกลไปอยู่ใหม่ คราวนี้กวาดเลย เพราะสิ่งที่คุณทำกับเศรษฐาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่กลับมากัดตูดคุณก็ได้ สิ่งที่คุณทำกับก้าวไกลอันนี้ชัดเจนมากยุบเขาไปเลย เขาเกิดใหม่อยู่ดี คุณไม่ได้บทเรียนจากคุณทักษิณเลยใช่ไหมแกล้งเขายุบเขาห้ามเอ่ยชื่อเขาแล้วเป็นไงครับคุณต้องคลานกลับไปหาเขา เพื่อชวนเขากลับมาเพื่อจะระงับก้าวไกล เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองคุณทักษิณ ถ้าคุณให้คุณทักษิณหลุดขึ้นมา อีก สองพันห้าร้อย คดีที่เกี่ยวกับหนึ่งร้อยสิบสองจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง สมมติคุณให้คุณทักษิณเข้าคุกขึ้นมา ใครเสีย ระบบวังเสีย เพราะคนที่รักคุณทักษิณเนี่ยมันยังเป็นเอกล้าน งั้นแต่ละอย่างที่พวกคุณคิดทำขึ้นมาเนี่ย มันเป็นภัยและอันตรายให้ตัวคุณเอง งั้นเรื่องนี้ชัดเจนมาก ผิดทั้งสามคน หรือถูกทั้งสามคน แต่ถ้าถูกทั้งสามคนขึ้นมาก็ยิ่งแปลกใหญ่ ก็ว่าคราวหน้าถ้าคุณจะยุบพรรคใคร คุณจะอ้างหนึ่งร้อยสิบสองใคร นะคุณจะมากลั่นแกล้งนายกข้างหน้าคุณก็มีปัญหาใช่ไหมคุณทำตัวเอง อำนาจเก่าทำตัวเอง เจ้าสัวทำตัวเอง ข้าราชการทำตัวเองโดยที่ไม่คิดให้ลึกเลย ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นลูกกระสุนที่อยู่ในปืน ที่หันมาจ่อหัวแล้วก็ยิงตัวเองตาย เราก็ไม่รู้ครับพี่น้องชาวไทยนี่คือสามคดีนะ แต่พูดให้ฟังตอนนี้เลย เพราะมีสามคดีเนี่ย เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นโจ๊ก เป็นตัวตลก ของประเทศในเซาท์อีสเอเชียเลยไม่เขาอยากมาลงทุนหรอก นะเพราะเราเป็นประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยจริง เราคือเกาหลีเหนือที่ ดีหน่อยก็แล้วกัน แต่ชัดเจนแล้วครับ เราเป็นเกาหลีเหนือที่ดีหน่อยก็แล้วกัน ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ตามข่าวครับ